เด็กสมบูรณ์
ครับ
ปีขายรถอะไรครับ
Suzuki ครับ
ปีอะไรครับ
ปีสองพันสิบหกครับ
ขายเท่าไหร่ครับ
หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันบาทครับ
เล่มพร้อมโอนไหม
พร้อมครับ
รถคันนี้แอร์เย็นไหม
เย็นครับ
พาไปดูหน่อย
เย็นจนฝ้าขึ้นเลยครับ
เย็นขนาดไหน โอ้เย็นจริงๆครับ พามาชมท้ายกระบะหน่อยนะครับกระบะเปิดได้ไหมครับ
เปิดได้ครับ
ลองเปิดให้ดูหน่อย รีวิวกลางคืนเลยนะครับ เปิดได้กี่ทางครับ สามทิศทางนะครับ อากาศร้อนๆออกมารับลมหน่อยครับ ขึ้นง่ายไหมครับขึ้นของขึ้นง่ายไหม ไหนลองขึ้นดู เด็กสมบูรณ์เปิดให้ดูเลยนะครับ รถอยู่ที่ไหนครับ
โคราช
เบอร์โทรเบอร์อะไรครับ
ศูนย์หกสองหนึ่งแปดสี่หนึ่งหกห้าหนึ่งครับ
มาลองขับได้ไหม
ได้ครับ
เจอกันที่โคราชนะครับสวัสดีครับ